หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์มงคลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยฮวงจุ้ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินหรือแม้กระทั่งฮวงจุ้ยของกรุงเทพมหานคร ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้ติดตามรายการของอาจารย์มงคลครับซึ่งก็ได้พูดถึงฮวงจุ้ย เกี่ยวกับการส่งเสริมทำให้ผู้คนเกิดความร่ำรวย มันจึงมีข้อสงสัยตามมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยทำให้คนรวยได้จริงไหม ผมจึงออกเดินทางเพื่อไปพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อถามคำถามนี้ ถามอาจารย์อย่างนี้ดีกว่าว่า คนที่ชื่อฮวงจุ้ยนะครับหรือว่าศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยจะทำให้คนรวยจริงๆนะครับ
ครับ คืออัตราส่วนในนี้มีอยู่สูงนะครับ ในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหลักที่เราใช้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องหลักของทิศทาง นะฮะ แล้วก็ชัยภูมิพร้อมกันนั้นเนี่ยนะฮะ หลักของดวงชะตานี่ก็ต้องมีส่วนเข้ามามีบทบาท
ครับ หมายถึงว่าใครที่เกิดมา
ดังนั้น ครับ
รวยก็ต้องรวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
คนเราเนี่ยนะครับอย่าดูถูกตัวเอง
ครับ
นะ คนเราเลือกที่เกิดไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกปรับปรุงหรือแก้ไขนะฮะด้วยฮวงจุ้ยได้ เพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นศาสตร์ดึกดำบรรพ์เก่าแก่มากนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นวิชาสถิติ และกำเนิดขึ้นมาจากนะนักปราชญ์จีนโบราณเนี่ย
ครับ
คำว่าปราชญ์นี่ก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างในประเทศไทยนักโหราศาสตร์หรือว่าหมอดูดวงทั้งหลายเนี่ยเขาก็ใช้วิชาตัวนี้จากวิชาสถิติ
ครับ อืม
เพราะเขามีเก็บข้อมูลรวบรวมดวงชะตาเนี่ยนับเป็นพันๆดวง
ครับ
เสร็จแล้วว่าทำไมดวงคนนี้เกิดมาถึงอาภัพนัก
ครับ
ดวงคนนี้ทำไมเกิดมาถึงได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตของคนเราก็อย่าประมาทเพราะคนเราขึ้นได้ก็ลงได้
ครับ ครับ อาจารย์บอกว่าคนจะรวยนี่ก็อยู่ที่ดวงชะตาเหมือนกัน
นะครับ เหมือนกัน
แล้วแล้วฮวงจุ้ยนี่จะทำให้คนรวยได้ยังไงครับผมยังไม่เข้าใจ
คือถ้าเราสามารถเนี่ยนะครับกำจัดจุดที่เสีย และเสริมสร้างในตำแหน่งที่ดีของเราออกมา
ครับ
คือเราต้องรู้แหล่งพลังงานที่กำเนิดของมันก่อน
ครับ
ว่าบ้านเราเนี่ยมีพลังงานที่ดีไหม ถ้าไม่ดีจะแก้ไขอย่างไร อย่างเช่นตำแหน่งของประตู
ครับ ครับ
นะฮะ ถ้าประตูเราไม่ดี ตำแหน่งนี้ไม่เหมาะสม
ครับ
เราควรที่จะเลื่อนประตู
ครับ
หรือเราควรที่จะบิดเฉียงประตู
ครับ
คือการทำมังกรเทียม
ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าเอ๊ะการเพียงแค่แก้ไขประตูเนี่ย
ใช่ นั่นแหละฮะ
มันจะทำให้เรารวยได้ยังไงอาจารย์
ประตูเนี่ยฮะมีบทบาทสำคัญ
ครับ
เพราะว่าการก้าวย่างของคนเราจากในบ้านสู่นอกบ้านมิติหนึ่งสู่มิติหนึ่งนะฮะออกไปเพื่อทำอะไรไม่ใช่ออกไปเดินเล่น
ครับ ครับ
ออกไปหาเงินทองเข้าบ้าน
ครับ
ทีนี้ถ้าเราก้าวนะครับก้าวข้ามในมิติที่ดี
ครับ
ย่อมเป็นที่เชื่อได้ว่าเราต้องได้รับสิ่งที่ดีๆนะฮะเนี่ยเหมือนคนเราเนี่ยข้ามเส้นในสิ่งที่ดี
อืม ครับ
เราต้องได้สิ่งที่ดีถ้าก้าวข้ามเส้นในสิ่งที่เสียหรือมิติที่ไม่ดี
ครับ
เราก็ต้องได้สิ่งไม่ดีฉันใดก็ฉัน
แสดงว่าฮวงจุ้ยนี่ก็เป็นศาสตร์ลี้ลับอย่างหนึ่ง
ลี้ลับครับแล้วมันรับกับพลังงานอย่างแท้จริงเลย
อืม ครับ
มิฉะนั้นเนี่ยนะฮะต่างประเทศไม่ว่าประเทศฮ่องกงไต้หวันนะฮะหรือแม้แต่มาเลเซียสิงคโปร์ให้ความเชื่อถือศาสตร์นี้เป็นอย่างมาก
ครับ ในทางกลับกันอาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อว่าแหมมีเงินทองรวย
ครับ
จัดฮวงจุ้ยแล้วเจ๊ง
นะฮะ
มีไหมฮะ
ยังจัดฮวงจุ้ยแล้วเจ๊งก็มีหลังจากที่เขาได้มีเงินทองมากขึ้นเขาต้องการอยากจะหาสถานที่ โอ อาร์ ใหญ่โตหรือหรูหรากว่าเดิม
ครับ
เพราะคนเราเนี่ยนะฮะจากเล็กก็ต้องใหญ่ไม่ใช่นะครับจากเล็กแล้วก็อยู่แบบนั้นมันต้องมีการพัฒนาขึ้นแต่พัฒนาแบบไหนพัฒนาโดยรู้ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยหรือพลังงานที่ดี
ครับ ครับ
มันก็ถูกต้องแต่บางครั้งเนี่ยคนเราไม่มีโอกาสที่จะได้รับรู้หลักของพลังงานหรือทิศทางที่ดี
ครับ
โดยไปหาซื้อที่อยู่อาศัยที่หลังใหญ่กว่าเดิมโดยการสุ่มเสี่ยง แต่การสุ่มเสี่ยงครั้งนี้เนี่ยนะครับถ้าสุ่มเสี่ยงในทางที่ดีในช่วงจังหวะชีวิตถ้าเขาดวงชะตาชีวิตเขาดีเขาสามารถหาเลือกซื้อบ้านที่ใหญ่โตและมีพลังงานทิศทางที่ดีแต่ช่วงนั้นถ้าเกิดนะครับดวงชะตาของเขาถดถอย
ครับ ครับ ครับ
ไปซื้อบ้านนะครับได้บ้านที่ไม่ดีมันสามารถจะทอนคุณทอนโทษให้เขา
ครับ
จากดีก็กลายเป็นตกต่ำ
มันก็เป็นจังหวะด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะอืมถามอาจารย์อย่างนี้ดีกว่าว่านะครับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะสินแสฮวงจุ้ยหรือว่าหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับหลอกลวงคือมาทีหนึ่งนี่ก็
ลงเรื่อยๆ เป็นจังหวะของชีวิต นะครับ
คิดเงินราคาแพง
อ่า
มาถึงก็ให้ทุบนั่นทุบนี่
ใช่
ต้องให้ทำลายบ้านของตัวเองเนี่ยนะฮะ
คืออย่างนี้นะฮะในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีการปรับสภาพโดยไม่ต้องมีการทุบรื้อแต่ทีนี้วิชาแต่ละวิชาของแต่ละเราอาจารย์ต่างๆเนี่ยบางท่านนี่ได้ศึกษามา
ครับ
แบบถ่องแท้หรือไม่ถ่องแท้อาจารย์ก็ไม่ทราบได้
ครับ ครับ
แต่การปรับสภาพของฮวงจุ้ยเนี่ยเปลี่ยนศัตรูให้มาเป็นมิตร
ครับ
หรือเราจะพิชิตศัตรูหรือจะสลายศัตรู
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นคือลักษณะการแก้ฮวงจุ้ยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทุบรื้อเพียงแต่ปรับสภาพนะครับปรับสภาพที่ไม่ดีเนี่ยนะครับให้เข้าสู่ที่ดี
ครับ อืม
โดยการจัดตั้งสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วมาทำการปรับเปลี่ยนตำแหน่งทางเข้าของประตูนะครับแต่เราต้องรู้เกี่ยวกับ หลักของพลังงานก่อนอันนี้ค่อนข้างสูงนะครับมันเป็นวิชาขั้นสูงแต่ทีนี้ถ้าใครได้ศึกษาไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่าวิชานะฮะเก้าดาวเก้ายุคหรือพลังงานดาวเหินเนี่ยโดยใช้พลังงานที่ดีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มาทดแทนพลังงานที่ไม่ดี
ครับ
เราสามารถที่จะทำได้ไม่ใช่ว่าบ้านหลังนี้ไม่ดี
ครับ
นะอาจารย์สิงแสต่างๆบอกไม่ดีขายทิ้งไป
อืม
นะครับมันก็หมดกำลังใจ
ครับ
การที่คนเราเนี่ยจะเก็บเงินทองซื้อบ้านที่อยู่อาศัยสักหลังนึงเนี่ยฮะต้องใช้นะครับระยะเวลานะครับใช้หยาดเหงื่อแรงงานเลือดตาแทบกระเด็น
ครับ
โดยไปซื้อบ้านเนี่ยเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้ศาสตร์แห่งพลังงาน
ครับ
เสร็จแล้วพอเชิญสิงแสมาสิงแสบางท่านเนี่ยก็มีมโนธรรมมีนั้นคุณธรรมในจิตใจ
อืม
เขาสามารถที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาวแต่บางคนก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอสิงแสท่านใด
ครับ ครับ
นะครับบางครั้งมาเนี่ยโดนหลักหลายๆหมื่น
ครับ
มาบางครั้งก็ให้ทุบบางครั้งก็บอกให้ขายทิ้ง
ครับ
จนกระทั่งเจ้าของบ้านเนี่ยเข่าอ่อน
สินแสฮวงจุ้ยมีมีที่หลอกลวงประชาชนไหมอาจารย์
นะฮะ คืออย่างนี้เราอย่าว่าหลอกลวงนะฮะ
ครับ ครับ
เราคิดว่าทุกคนก็มีภูมิความรู้แต่ทีนี้ภูมิความรู้ของเราเนี่ยแตกต่างกันไม่นั้นจะมีระดับระดับชั้นประถมหนึ่ง
ครับ ครับ
จนไปถึงมหาวิทยาลัย
อื
แต่เนี่ยนะครับผู้ที่จะทำศาสตร์นี้ได้เนี่ยนะครับต้องยึดหลักห้าประการนะฮะคือหนึ่งต้องมีนะครับเขาเรียกมีมโนธรรม
ม อะไรบ้างครับ ครับ ครับ
นะฮะมีมโนธรรมมีคุณธรรมนะฮะแล้วก็มีอะไรสัจธรรม
อืม
นะฮะสามประการละและมีอะไร
ครับ
มีเมตตาธรรมและมีจริยธรรม
ครับ